เจ้าอเจ้า
โชว์เลยทุบ
ค่ะ
ทุบไม่หยุด
ทุบ
ทุกเก่งค่ะ
เออ
ค่ะ
ดูมีความสุขนะ
อ้าวก็แน่นอนอยู่แล้วเราอุตส่าห์แบบตรากตรำทำมานานค่ะปีแปดเดือน
เออ
ร้อยห้าสิบ คิวก็คือเป็นอะไรที่ยากมากแล้วก็เล่นเอ่อหลาย
เออ
character แต่ว่าที่สำคัญสำหรับเบลที่ยากที่สุดสำหรับเรื่องเนี้ยคือการเป็นพุดตานที่จะต้องมีทั้งความตอนนี้พูดได้แล้วมีทั้งความการะเกดและมีทั้งแบบคนใหม่อะค่ะเอ่อคนที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นคือแบบมันขึ้นขึ้นลงลงตลอดเบลแบบแทบจะเป็นไบโพล่าตอนนั้นแบบ
เออ อ่ะอ่ะ นี่ อ่า อารมณ์ก็สวิงเออจริงเหรอ
คือมันแบบมันเหนื่อยมากใช่ค่ะ
มันแล้วแต่ตัวเนาะ
เรตติ้งเจ็ดปลายๆแล้วหลายคนถามว่าทะลุแปดเลยไหมวันนี้
เออ
ก็อยากนะ คือถ้าดูตามสถิติอะค่ะมันเป็นไปได้
อ่า ขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เบลเบลเรียกว่าวางใจได้ยังเพราะก่อนอันนี้เบลบอกก็ยังกังวลเพราะยังเหลืออีกหลาย อี พี แต่ตอนนี้มันขึ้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 นยังไม่ drop เลย
คือไม่ได้วางใจในแง่ของเรตติ้งแบบคือไม่ได้มองในจุดนั้นสักเท่าไหร่
อืม
แต่ว่ายังไม่วางใจในเรื่องของแบบเรื่องราว ก็ลุ้นลุ้นเหมือนทุกคนดูทุกคนนะคะ
อืม อ่า
เพราะว่ามันเหลืออีกหลายตอนมันยังไม่ครึ่งนึงเลยอะ
อยากได้สักเท่าไหร่ในใจเบลความฝันนะเป็นความฝัน
สิบสักที
ความฝันเหรอก็เลขสองตัว
เออไม่แน่นะ
หวังว่าค่ะ
ขึ้นไปเรื่อยๆเลขสองตัวนี่คือเห็นเห็นบอกว่าเบลเบลเนี่ยเบลก็คือจะเลี้ยงนักข่าวเลยทั้งวงการ
มันเป็นไปได้นะ มันเป็นไปได้
หรอคะ
เลยยังไง
ได้สิจดไปเล
เออ
ย
อ้าวอันนี้บันทึกนะ
โอเค โอเค
เบล
เลี้ยงอะไรเดี๋ยวว่ากัน
ขอบันทึกภาพแล้วเด้อ
ทุกคนคะช่วยแบบไหว้พระขอพรให้เบ
เออ
เอ
ลด้วยนะคะ
ไปมูมาหรือเปล่า
อแล้วเบลมีมูไหมล่ะ
เราไปมูมาหรือเปล่า
ไม่ได้มูค่ะ แต่ว่าได้มีการไปไหว้พระพรหมในวันแรกก่อน on air
อ่า
เพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะคือยังไม่มีโอกาสได้ไปไหว้ค่ะแล้วเบลอ่ะไปทำงานที่ช่องเบลก็เลยเหมือนพี่หน่องแนะนำเนี่ยแหละว่าแบบเบลได้ไหว้หรือยังแล้วเบลอ่ะลืมนึกไปเลยว่าเรื่องเนี้ยคือชื่อเรื่องว่าพรหมลิขิต
เออ อ่า
เบลก็เลยได้ไปไหว้พระพรหมมา
อืม
แอบถามพี่หน่องหรือยังเราก็แอบบนไว้หรือเปล่าเดี๋ยวเขาพาเราไปรำอีกนะ
เออ
แอบถามแล้วค่ะ
มีไหม
ก็ความจริงอ่ะคุยกันเล่นๆกับเพื่อนๆนักแสดงเนี่ยแหละว่าเท่าไหร่ดีเราถึงจะไปแบบไปไหว้
มีไหม
เออ
แล้วประเด็นคือมันแบบมันขึ้นอันดับหนึ่งตั้งแต่วันแรกอะค่ะ
เออ
ก็เลยแบบเออ
เออ
เดี๋ยวก็คงต้องไปไหว้
มีมีคือบนบนไว้เยอะไหมหรือว่าที่เดียวเลยเบ
ตอน
ไม่ไม่ไม่ได้บนเลย
ล
ไม่ได้
ค่ะ
ก็
บนเลยขอ
เบลแค่แบบว่า
ขอ
เลย
ให้พระพรหมท่านลิขิตคือแบบคิดตามชื่อเลย
อ่า
เรื่องพรหมลิขิตอะนะ
อะไม่ไม่ได้อะไรเลยค่ะ
อ่าแต่จริงๆแล้วมีความเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วไหมกับความคาดหวังของเบลเวลาเบลอยากได้อะไรหรืออยากจะพึ่งทางใจอะไรอย่างเงี้ย
เออกับกับ
คือแปลว่ามันหนึ่งมันก็เป็นความสบายใจแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองด้วย
อืม
กับเออเบลเชื่อว่าเหมือนถ้าเราทำสิ่งดีๆอ่ะอย่างเช่นอย่างเรื่องเนี้ยสามารถทำให้คนมีกินมีใช้มากขึ้น
เออ
หรือว่าตอบแทนอะไรให้กับประเทศเบลก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะสะท้อนกลับมาเองค่ะ
เออ เออ
อืมอืมอย่างตอนนี้เริ่มกลับมากับปรากฏการณ์ถนนโล่งอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ดีใจค่ะดีใจที่คนมีความสุขกับการดูละครของเรา แล้วก็เราก็ทำเต็มที่จริงๆก็ก็อยากให้คนดูมีความสุข
เออส่วนตัวเวลามัน
เออ
on air วันที่ on air เราก็ต้องรีบกลับบ้านไปเพื่อดูเลย
ก็พยายามดูสดเหมือนทุกคนค่ะ ถ้ามีโอกาสก็จะดูสด
เออ
แต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกก็จะเปิดออนไลน์ ยังไงยอดหนึ่งยอดนั้นต้องเป็นของฉัน
ว้า
แล้วยังอืม
อี พี หลังๆนี่กระแสจิ้นก็เริ่มมาอีกแล้วนะกับพี่โป๊ปว่า
ใช่เริ่มมาแล้วค่ะ
เออ
เพราะว่าเขาเริ่มมีความรู้สึกต่อกันแล้ว
เริ่มมีความงอน
โอ้
แต่
ง้อ
ย
ว่ามันจะมีความหวานอย่างเดียวไม่ได้มันจะต้องมีแบบกัด
กัน งอนกันนิด
เอ
กัน
นึงเออ
งอนกันแบบดีกัน
อ ไอผู้ชายขี้โวยวา
เอ
ใช่
ย
อ
เราก็แมนซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
เอ อ เออ
แหละ ไปใหญ่แล้วตอนนี้
เออ อ่ะด้วยกระแสพอพอจิ้นเนาะแฟนคลับก็เลยแบบเอาใหญ่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยว
เอาอีกแล้ว
ตอนนี้
เออ
อยากอยาก
เป็นแฟนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอีก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเออ
เหรอ
อยาก
แล้ว
คะ
อยากให้
ขึ้น
อ๋อยังไม่ยัง
ยกตัวเข้ามาแล้ว
เทรน
ไม่เห็นเลยยังไม่เห็น
อุ้ยเบลไปอยู่
เออ
เออ
ไหนมาลูก
เยอะม
ม
เหรอ
าก
า
มากเรือมา
คะ
สุด
แล้วเรือมาเทียบท่าคลองแล้ว
อ๋อเหรอไม่ไม่ได้อ่านแบบ feedback สักเท่าไหร่เออ
ๆเออ แล้วต่างคนต่างโสดซะด้วยไงทีนี้มันก็โอ้โหพอเหมาะพอ
เออใช่
ว้าวุ่น
ว้าวุ่นเลย
เจาะเอ
นะ
อ่ามาวุ่นไงมาวุ่น
อ
ค่ะก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะก็แบบเหมือนเดิมอะกับพี่
เออ
เออ
โป๊ปอะค่ะคือเหมือนเรารู้จักกันมานานแล้วก็แบบรู้จักนิสัยใจคอแบบจริงๆอะ
เออ
เออ
ค่ะ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบไม่
เราระบุคำ
เอาว่า
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ว่าจริงนะ
รู้ตัวตนกันเลยเหรอ
มัน มันเห็นกันในทุกมิติอะจนมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นอะไรกัน
เออ อ่
อ่า
แต่ว่าคือแบบเออเรา
า เป็นพี่น้องดีกว่า
เออเป็น ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อีกอะเหมือนแบบ
ไม่ไม่ใช่อ่าไม่ใช่
กัลยาณะ
เออ
อะไร feel
อ่
เอ
นั้น
า
อหนูพูดหน่อยไหม
เกื้อหนุนเกื้อหนุนกัน
เกื้อหนุนกันใช่ใช่
แต่แต่เบื้องหลังที่ตัดออกมาให้ดูมันก็มีความสนิทสนมกันแบบว่าเอ้ยอะไร
เออ
เออ
นะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
นี่ก็โชว์
อ่ะ
เออ พี่ป๊อปดูมีใจนะ
เออ
เออ ยังไง
อ๋อเหรอ
เออ
จะไปถามพี่เขาสิคะถามอะไร
เออ
เออ
เออคุณไหม
เบลก็อย่างที่เบลบอกคือมันมันมันไม่จำเป็นจะต้องมีสถานะกันหรือมันไม่จำเป็นว่าเราจะคบกันหรือว่าเราเรารู้จักกันแบบไหนคือมันไม่ใช่มันข้ามคำนั้นไปแล้ว
อ่า
อืม
แล้วมันอย่างนี้มันจะมีเสิร์ฟ moment หรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่เบล
ส่วน moment ใน
ในการแบบว่าเวลาออกงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพอคนเขาเริ่มกระแสแรงอ่ะ
ก็เห็นเห็นยังอะ เห็นยังอะ
ตีกันอยู่ไงตอนเนี้ย
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ตอนนี้ตีกันอยู่ไง
อ๋อค่ะ
เออ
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 หมายถึงในละคร
เออ
ในละครใน
หรืออะไรอ๋อใน
เออละครละคร
ละคร
ละครโอ้ยมีแน่นอนอยู่
เออ
เอ
แล้ว
อ
ค่ะ
อย่างนี้เบลล่าจะกลับมาทวงบัลลังก์เจ้าแม่พรีเซนเตอร์อีกไหมฮะ กระแสแรงขนาดเนี้ย
โอ้ค่ะเออได้หมดเลยค่ะ
เออ
เออ
แล้วแต่คุณลูกค้าผู้น่ารักเลยค่ะ
เออ
เออ
จ้างได้
น่ารักเลย
ปลายปีนี้สักยี่สิบตัวเนาะ
อ่ะสุด
สาธุค่ะ
เออ
เออ
สินค้ายังไม่หมดประเทศไทยใช่ไหม
เออ
ยังมี สินค้าใหม่เกิดได้เสมอเอ
เหรอคะโอเคได้
อ อาเบลเบลล่าสุดไปทำบุญมาเรียบร้อยแล้วเออ
ค่ะใช่ก็เป็น
เป็นไงเห็นบอกว่ายอดเยอะมาก
ใช่ยอดกฐิน
เป็นเจ้าภาพกฐินค่ะก็มีคนร่วมเยอะค่ะประมาณสี่ล้าน
เออ เออเออ อันนี้คือเยอะสุดตั้งแต่เบลทำกฐินมาเลยไหมฮะ
ใช่ เยอะสุดค่ะ
เออ
แล้วก็เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดที่ได้ลงมือไป
ทำเอง
ทำเองไปนั่งประชุมไปแบบเชิญแขกอะไรทำหลายอย่างมากเลย
เออ วันนั้นเป็นยังไงบ้าง อากาศสภาพอากาศบรรยากาศอะไรต่าง
ก็ก็ค่อนข้างนะคะคือเหมือนเอ่อมีทีมของทางวัดที่เขาจัดการระบบดีมากเลยค่ะทุกอย่างก็เลยแบบเหมือน flow เป็นเวลาเวลาไปรวมถึงโรงทานร้อยกว่าโรงที่เขาก็สามารถจัดให้มันไม่เขาเรียกว่าไม่แออัดและไม่วุ่นวายได้อะค่ะ
ๆเออ
เออ
ตอนแรกเราก็รู้สึกแบบเออหวั่นใจนิดนึงเพราะเราก็เออเดี๋ยวตรงนู้นตรงนี้มันจะโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ส่วนมากก็คือตั้งจิตแหละค่ะแล้วก็เหมือน
เออ ขอให้ทุกอย่างราบรื่น
ขอให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วก็ขอเอ่อบุญกุศลส่งถึงทุกคน
นี
ก็ที่อนุโมทนามาด้วย
อุ๊ยนางเอกตัวจริงนะ
เอ อนางเอกในจอนอกจอเบลล่า
เออ
ราณีแคมเปญค่ะ
เลิ
ขอบคุณค่ะ
ศ insert จ้า รสมากคุณแม่
Welcome to Star Society.